ห้า ปีผ่านมาแล้วนะ ยังไม่มีความคืบหน้าเลย แม้กระทั่งอัยการสูงสุดที่เราร้องมาตั้งแต่แรกก็ยังไม่ได้ไม่ได้ทำการสืบสวนสอบสวน เราไม่รู้ว่ามันมีปัญหาอะไรภายในหรือว่าการที่เรามายื่นหนังสือมันจะมีปัญหาหรือข้อขัดข้องอะไร นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าก็ไม่มีเจ้าหน้าที่มารับ หนังสือเหมือนเดิม ก็อยากจะทวงถามกับรัฐบาลนะคะ ก็วันนี้มายื่นหนังสือนะคะ ในหลักฐาน เอ่อเกี่ยวข้องกับเทปบันทึกเสียงคลิปของ Al Jazeera นะคะ แล้วก็ มีภาพ วันเฉลิมกับฮวดอยู่ที่กัมพูชา แล้วก็ยังมีภาพของบุคคลที่เป็นที่ระบุนะคะที่ที่ต้าคุยไว้อะค่ะใน Messenger ว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐตามต้าที่กัมพูชา จริงๆแล้วก็อย่างที่ทุกคนทราบว่า ห้า ปีผ่านมาแล้วนะ ยังไม่มีความคืบหน้าเลย แม้กระทั่งอัยการสูงสุดที่เราร้องมาตั้งแต่แรกก็ยังไม่ได้ไม่ได้ทำการสืบสวนสอบสวน หรือว่ามันอยู่ในขั้นตอนไหน และครั้งนี้ที่เรามายื่นก็ทุกท่านทราบนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น นะคะ เราไม่รู้ว่า เอ่อมันมีปัญหาอะไรภายในหรือว่าการที่เรามายื่นหนังสือมันจะมีปัญหาหรือข้อขัดข้องอะไร นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าก็ไม่มีเจ้าหน้าที่มารับ หนังสือเหมือนเดิม ก็อยากจะทวงถามกับรัฐบาลนะคะ ในเมื่อคลิปมันออกมาชัดขนาดนี้ทุกอย่างมันชัดเจนมาก และทางกัมพูชาก็รับแล้วว่าวันเฉลิมหายไปจากกัมพูชา นะคะ แล้วตอนนี้ไทยก็ลงนามในอนุสัญญา ซี อี ดี แล้ว เป็นอนุสัญญาระหว่างประเทศที่อุ้ม คนเห็นต่าง ทั้งสองประเทศนะคะ ไทยก็มีแล้ว กัมพูชาก็มีแล้ว ก็อยากจะรู้เหมือนกันค่ะ รัฐบาลนี้จะทำอะไรได้บ้าง ก็อยากจะให้ทางรัฐนะคะ เรียก ฮวดมาสืบสวนสอบสวนเพราะมันชัดมากนะคะ แต่ จะเป็นไปได้หรือไม่ได้ยังไง มันเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐนะคะ
หลักฐานเพิ่มเติมที่มายื่นเนี่ยมีน้ำหนักมากพอที่จะผูกมัดเอาความผิดตรงนี้เลยไหมฮะ
ก็ถ้าถามจริงๆทุกคนเห็นฟังคลิปแล้วนะคะ แล้วก็มีรูปภาพระหว่างต้ากับฮวดที่อยู่ที่กัมพูชาแล้วอะ ถ้าถามคนทั่วไปอะมันก็น่าจะบ่งชัดนะคะ ชัดมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าเจ้าหน้าที่รัฐไทยกับกัมพูชาทำสัญญาอะไรไว้หรือดีลลับอะไรไว้ ซึ่งเราประชาชนไม่รู้เหมือนกัน นี่แหละค่ะ ที่เราอยากจะมาทวงถามเรื่องนี้ค่ะ
สาเหตุที่ตอนนี้เรื่องของรัฐบาลไทยก็วุ่นวายในเรื่องภายในของเขาเนี่ยคิดว่ามันมีผลกระทบมาสู่การดำเนินคดีที่มันทำให้ยืดเยื้อล่าช้ามาถึงทุกวันนี้ ด้วยไหมฮะ
เอ่อก็อย่างที่รู้นะคะว่าเอ่อทางฮวด นะคะ สนิทกับใคร ส่งเครื่องบินไปรับถึงกัมพูชา เครื่องบินเจ็ตมานั่งกินข้าวกันมางานแต่งงานกันเนี่ย มันบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ของรัฐบาลไทยกับนายฮวดมากแค่ไหน ค่ะ
เรียนขออนุญาตเพิ่มเติมในนามของทีมกฎหมายนะคะที่ติดตามคดีมาตั้งแต่ทำงานร่วมกับศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะคะเรา คิดว่าข้อมูลหลักฐานเหล่านี้เราได้เคยไปยื่นแล้วที่ศาลกัมพูชานะคะและหลังจากที่เรากลับมาเราก็มายื่นที่สำนักงานอัยการสูงสุดอีกครั้งด้วยความหวังว่าวันเฉลิมเป็นพลเมืองไทยนะคะจะต้องมีการติดตามให้ได้ว่าวันเฉลิมหายไปอย่างไรนะคะซึ่งข้อเท็จจริงที่ว่าวันเฉลิมอยู่ฝั่งกัมพูชาและหายไปจากฝั่งกัมพูชาณปัจจุบันนี้หน่วยงานของรัฐไทยยังไม่ได้ยอมรับข้อเท็จจริงนี้แม้ว่าจะมีหลักฐานอย่างที่พวกเราสามารถเชื่อมโยงกันได้อย่างชัดเจนว่าบุคคลสำคัญที่ดูแล เรียกได้ว่าเป็นผู้อพยพหรือลี้ภัยจากเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามเสื้อแดงเนี่ยไปอยู่ที่กัมพูชาจำนวนหลายร้อยคนคุณอาจจะได้ยินคลิปที่มาเปิดเผยภายหลังหรือคลิปที่เขาพูดคุยกันแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสองประเทศ แต่ณเมื่อที่เขาไม่ดีกันแล้วเนี่ย เราก็ยังไม่เห็นฝ่ายใด โดยเฉพาะฝ่ายไทยนะคะช่วยค้นหาความจริงให้กับกรณีวันเฉลิมว่าอาจจะเป็นการกระทำร่วมมือกันหรือไม่ของฝั่งรัฐบาลฝั่งกัมพูชากับเจ้าหน้าที่บางส่วน ถ้าไม่เกิดความร่วมมือกันนะคะการอุ้มข้ามชาติการกดบาปข้ามชาติจะไม่เกิดขึ้นแล้วกรณีของกัมพูชากับไทยเนี่ยไม่ใช่แต่กรณีวันเฉลิมนะคะมีชาวกัมพูชาหลายคนและในหลายๆบริบทถูกอุ้มกลับไปเป็นนักโทษในฝั่งกัมพูชาหรือหายไปเลยหรือในกรณีที่ เราไม่รู้ อีกหลายกรณีแต่จากคลิปวิดีโอที่เราได้เห็นกันนะคะมันเป็น หลักฐานชิ้นสำคัญที่รัฐบาลไทยควรจะหยิบจับมาเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่ตัวเล็กตัวน้อยหรือระดับนโยบายหรือฝ่ายใดร่วมมือกันและอุ้มใครก็ได้หายไปและไม่ได้มีคำตอบกับญาตินะคะ ความร่วมมือนี้เคยพูดคุยกันในระดับอาเซียนแต่สุดท้ายแล้วมันก็อาจจะมาขมวดอยู่กับบางประเทศก็คือลาวเวียดนามแล้วก็กัมพูชารวมทั้งพม่าด้วยนะคะดังนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วเราในฐานะคนทำงานด้านสิทธิมนุษยชนทุกคน เราอาจจะถูกดำเนินการลักษณะเดียวกันก็ได้แล้วก็จะไม่มีคนสนใจเป็นระยะเวลาห้าปีจนกระทั่งหลักฐานบางชิ้นขึ้น มาดังนั้นเราอยากให้ส่วนนี้ เป็นหน้าที่ที่สำคัญของหน่วยงานที่สำคัญที่สุดของกระบวนการยุติธรรมไทยตามพระราชบัญญัติใหม่พรบป้องกันและปราบปรามการทรมานก็คือสืบสวนสอบสวนให้ได้ชะตากรรมว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐไหนฝ่ายไหนดำเนินการและเอาผู้กระทำความผิดทุกระดับมาลงโทษปัจจุบันนี้ตัวจับสำคัญก็คือเคียงฮวด เราไม่มีบทบาทจะไปตามหาแล้วเขาว่าบ้านเขาอยู่ที่ไหน ในไทย เขามีสองสัญชาติหรือไม่ การเดินทางเข้าออกในประเทศไทยใช้พาสปอร์ตอะไรแบบไหน หลักฐานเหล่านี้ราชการไทยหาได้ไม่ยาก แต่สำหรับเรา เราคิดว่าเราหาไม่ได้ แต่มันเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะเชื่อมโยงให้ทุกคนปลอดภัยมากขึ้น จากความร่วมมือระหว่างชาติที่เรียกว่าการกดปราบข้ามชาติในลักษณะนี้
ถามเพิ่มเติมคุณเจนและคุณหน่อยว่าหลายคนก็พูดถึงฮุนเซนแล้วจะเปรียบเทียบกรณีของคุณวันเฉลิม กับกรณีของลิมกิมยาที่มาเสียชีวิตในไทยมันเทียบเคียงกันความเหมือนความต่างมันยังไงบ้างสองกรณี
ใช่ค่ะ ถ้าตามความเข้าใจของเราก็คือคิมกิมยาเนี่ยเป็นผู้นำฝ่ายค้านซึ่งไม่ได้เป็นทางการแล้วนะคะเพราะเขายุบทุกพรรคหมดแล้วก็เป็นบุคคลที่ยังสื่อสารกับสาธารณะในฝั่งกัมพูชาและเดินทางเข้าออกเพราะเขามีพาสปอร์ตฝรั่งเศส ดังนั้นการยุติบทบาทของคิมกิมกิมยาในฝั่งเขมรเองหรือในกัมพูชาเองอาจจะมีความยากเพราะเขาอาจจะเป็นคนท้องถิ่นเขารู้ที่ไปที่มาเขามีระบบป้องกันความปลอดภัยแต่ ช่องว่างที่ ได้ทำให้เขาเสียชีวิตไปในฝั่งไทยเนี่ยก็เป็นความอุกอาจและความไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายไทยนะคะการสังหารคนกลางวันแสกๆในถนนที่เป็น เรื่องนักท่องเที่ยว ไม่ใช่หวังผลแต่การกำจัด ผู้เห็นต่างของเขาเท่านั้นเขาทำลาย การท่องเที่ยวของประเทศไทย กฎหมายของไทยและรูปแบบของการคุ้มครองประชาชนในประเทศไทยแม้น่าจะจับกุมได้แล้วการปฏิเสธแบบลอยๆว่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวหลักฐานโผล่มาแล้ว ไทยควรจะต้องทำอะไรบ้างกับเรื่องคิมกิมยากรณีวันเฉลิมวันเฉลิมเป็นคนไทย เทียบเคียงกันก็คือความรับผิดชอบไม่พ้นไปจากรัฐบาลไทย แม้ว่า ทางกัมพูชาจะปฏิเสธขนาดไหน คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไม่รับจดหมายคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะโยนจดหมายนี้ออกไปข้างนอกแล้วก็ให้ส่งระบบสารบัญไม่มีเจ้าหน้าที่คนใดจะเดินทางลงมาจากข้างบนเพื่อที่จะรับฟังเสียงของผู้สูญหายตามกฎหมายใหม่ด้วยนะคะเขามีหน้าที่
ถามความเห็นเพิ่มนิดเดียวครับกรณีของอย่างนายกแพทองธารเนี่ยที่ตอนนี้ก็ กำลังระส่ำระสายเพราะคลิปเสียงของฮุนเซนเหมือนกันมันทำให้เรามีความหวังกับคดีของคุณวันเฉลิมน้อยลงไหมฮะ
ก็ขอขอบคุณคุณ อุ๊งอิ๊งนะคะที่ที่ได้พูดคุยแล้วก็คนปล่อยคลิปเสียงด้วยเรามีความรู้สึกว่าตลอดระยะเวลาห้าปีที่ผ่านมาน่ะ เราท้อแท้นะท้อถอยมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเมื่อหน่วยงานของรัฐไทยไม่ พูดง่ายๆปฏิเสธการดำเนินคดีหรือการกระทำในการช่วยเหลือ เหยื่อและญาติผู้เสียหายไม่มีคำตอบใดๆเลยแม้กระทั่งมีพรบป้องกันและปราบปรามแล้วก็ยังใช้ไม่ได้กับเราประชาชนตาดำๆก็วันนี้ขอบคุณ ที่เราได้ยินเสียงของ นายกอุ๊งอิ๊งเรียกว่าพี่ฮวดมันทำให้เรารู้เลยว่าความสัมพันธ์ของเขาอ่ะมันระดับไหน ซึ่งเรารู้มาอยู่อยู่ก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เรารู้ว่าการที่วันเฉลิมไปอยู่กัมพูชาได้โดยสบายมีคอนโดอยู่อย่างดีอ่ะเป็นเพราะใครนะคะ ก็ก็ขอบคุณนายกอุ๊งอิ๊งนะคะ ที่ได้ได้มีคลิปเสียงทุกวันนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เทียนซึ่งเคยอยู่ที่กัมพูชาแล้วก็มีลูกเทียนต้าฮวดเราวันนี้เราก็ส่งด้วยนะคะ ก็อยากจะบอกว่าเทียนก็คือหนึ่งพยานที่อยู่ในกัมพูชาและอยู่ในขณะที่มีบุคคลไปตามหาตามล่าวันเฉลิม
ค่ะก็อาจจะขออนุญาตเสริมในฐานะที่เคยไปอยู่อาศัยในคอนโดที่เกิดเหตุเนาะแม่ของการ์เด้นคอนโดตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า อะค่ะ หนึ่งปีก่อนที่จะมีการอุ้มหายพี่ต้านะคะ ก็ถือขอเป็นพยานยืนยันว่าพี่ฮวดหรือว่าคุณเกรียงฮวดเนี่ยค่ะ เป็นบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการ ลี้ภัยของคนไทยในต่างแดน อย่างมากนะคะ ตั้งแต่ช่วงเวลาแรกที่เราเริ่มมีการขับอพยพลี้ภัยหลังรัฐประหารนะคะ เขาก็เป็นคนแรกที่เข้ามา เรียกว่าช่วยเหลือให้คำปรึกษาและเขาอยู่ในทุกๆปี ทุกๆเดือน ทุกๆโมเมนต์ของทุกคนที่ลี้ภัยที่นั่นค่ะ ซึ่งจริงๆหลายคนที่กลับมาไทยแล้ว บางคนก็จะสามารถยืนยันจุดนี้ได้เช่นกันนะคะ จริงๆต้องบอกว่าส่วนตัวเทียนเองก็มีการพบปะหารือเจอกันตามวาระโอกาสต่างๆ กินข้าว ร่ำสุราหรืออะไรต่างๆ ก็รู้จักพี่ฮวดค่อนข้างใกล้ชิด จริงๆก่อนหน้านี้ก็ยังต้องบอกต้อง บอกว่าไม่ไม่เคยคิดมาก่อนว่าคนที่ใกล้ชิดกันขนาดนี้จะมีส่วนเกี่ยวข้องจนกระทั่งได้ยินตัวของคลิปเสียงอันล่าสุดจาก สำนักข่าวนะคะ ก็ ถ้าพี่ฮวดดูอยู่ก็อยากจะบอกว่าพี่ฮวดคงจำเทียนได้แล้วก็ นะคะ ไม่ไม่รู้ว่าทำกันได้ยังไงแบบนี้ขอให้ ความยุติธรรมกลับมาแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจนด้วยค่ะ ในการ ยื่นหนังสือเพิ่มเติมครั้งนี้ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Prachatai รวมถึงสนับสนุนการทำงานของพวกเรา ด้วยการสมัครสมาชิก Facebook ในราคา เจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือน หรือสมาชิกบน YouTube เริ่มต้นเดือนละ สามสิบห้า บาท หรือสนับสนุน Prachatai รายปีที่เว็บไซต์พร้อมรับของที่ระลึก ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและเป็นแรงใจให้กับพวกเรา Prachatai เสมอมา